สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่channel ของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ ท่านผู้ชมครับสำหรับเนื้อหาในวันนี้ครับเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการจัดอันดับประเทศทรงอิทธิพลทางวัฒนธรรมของโลกครับ ซึ่งมีเพจที่มีชื่อเสียงนะครับ เป็นเพจอาเซียนเนี่ยได้นำเอาเรื่องราวนี้มาโพสต์เผยแพร่นะครับ และปรากฏว่ามีทั้งชาวไทยและชาวอาเซียนเข้าไปคอมเมนต์และให้ความสนใจเป็นจำนวนมากครับ เนื่องจากการจัดอันดับโลกในครั้งนี้ครับ ประเทศไทยของเรานะครับ ติดอยู่ในอันดับ ห้า ของโลกครับ ซึ่งถือว่าเป็นอันดับที่สูงมากๆ เหนือกว่ามหาอำนาจหลาย ๆ ประเทศในโลกเลยทีเดียวครับ เดี๋ยวเราไปแปลบทความต้นทางในเว็บไซต์ของหน่วยงานจัดอันดับก็คือ CEOWORLD นะครับ ว่าเขาได้พูดถึงเรื่องราวการจัดอันดับนี้อย่างไรบ้าง และเขาได้กล่าวถึงประเทศไทยของเราอย่างไรบ้าง เดี๋ยวไปฟังกันเลยครับ เมื่อเราพูดถึงประเทศที่ทรงอิทธิพลด้านมรดกวัฒนธรรมของโลก ประเทศอิตาลีก็ก้าวขึ้นครองอันดับที่หนึ่งของโลกอย่างสมเกียรติ ตามข้อมูลประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด โดยการจัดอันดับของ CEOWORLD magazine ขณะที่ประเทศกรีซและประเทศสเปน รั้งอันดับสองและอันดับสามอย่างน่าชื่นชม การจัดอันดับประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ยังจัดให้ประเทศอินเดียครองอันดับที่สี่ ตามมาด้วยประเทศไทยในอันดับที่ห้า ขณะที่ประเทศโปรตุเกสอยู่ในอันดับที่หก และญี่ปุ่นอันดับที่เจ็ด ในขณะที่ความก้าวหน้าและปัจจัยทางด้านเศรษฐกิจ สร้างความเกี่ยวพันแน่นแฟ้นระหว่างประเทศชาติกับสังคมนานาชาติ ปัจจัยทางด้านมรดกของชาตินี้ก็ได้แสดงให้เห็นถึงคุณลักษณะเฉพาะอันสำคัญยิ่งของประเทศชาติประเทศหนึ่ง มรดกของชาตินั้นคือร่องรอยที่แสดงให้เห็นถึงวัฒนธรรมอันยิ่งใหญ่ ประวัติศาสตร์อันยาวนาน และมีบทบาทอันสำคัญยิ่งในการดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลก ประเทศที่แผ่อิทธิพลไปทั่วโลกด้วยมรดกทางวัฒนธรรม นิตยสาร CEOWORLD ได้จัดลำดับสุดยอดประเทศที่ทรงอิทธิพลด้านมรดกวัฒนธรรม ด้วยการวัดจากปัจจัยและหัวข้อต่างๆของประเทศจำนวนทั้งหมด เก้า ด้านได้แก่ สถาปัตยกรรม มรดกด้านศิลปะ แฟชั่น อาหาร ดนตรี วรรณกรรม ประวัติศาสตร์ แหล่งดึงดูดเชิงวัฒนธรรม และการเข้าถึงได้ในทางวัฒนธรรมครับ โดยนอกเหนือจากความยิ่งใหญ่ทางเศรษฐกิจ การเมือง หรือการทหารแล้ว มรดกทางวัฒนธรรมของประเทศต่างๆ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สามารถสร้างผลกระทบต่อโลกได้ในวงกว้าง นอกจากที่กล่าวไปแล้วนั้น ในตารางลำดับ สิบ สุดยอดประเทศทรงอิทธิพลทางด้านวัฒนธรรม ลำดับที่ แปด เก้า และ สิบ นั้น ได้แก่ประเทศยักษ์ใหญ่อย่างสหราชอาณาจักร ประเทศจีน และประเทศเยอรมนี เราลองมาทวน สิบ อันดับประเทศทรงอิทธิพลด้านวัฒนธรรมกันอีกครั้งครับ อันดับที่หนึ่ง อิตาลี อันดับที่สอง กรีซ อันดับที่สาม สเปน อันดับที่สี่ อินเดีย อันดับที่ห้า ประเทศไทย อันดับที่หก โปรตุเกส อันดับที่เจ็ด ญี่ปุ่น อันดับที่แปด สหราชอาณาจักร อันดับที่เก้า ประเทศจีน และอันดับที่สิบ เยอรมนี โดยประเทศที่น่าสนใจที่ติดในลำดับต้นๆของโลกครับ ก็จะมีประเทศฝรั่งเศสอยู่ในอันดับที่สิบเอ็ดครับ รัสเซียอันดับที่สิบสี่ สหรัฐอเมริกาอันดับที่สิบห้าครับ เกาหลีใต้อันดับที่ยี่สิบสาม สิงคโปร์เพื่อนบ้านใกล้เคียงกับเรานะครับ อันดับที่สามสิบเก้า และอินโดนีเซียอันดับที่สี่สิบหกครับ เมื่อเห็นอันดับข้างต้นแล้ว หากวันข้างหน้าคุณอยากเรียนรู้ประวัติศาสตร์อันงดงามยิ่งใหญ่ แต่มีเวลาไม่ค่อยมากนัก ก็จงเลือกจากประเทศที่อยู่ในตารางนี้ แล้วใช้เวลาไปกับการเดินทางเรียนรู้มรดกอันทรงคุณค่าจำนวนมากที่ซ่อนอยู่ข้างในประเทศเหล่านั้น การสำรวจค้นหาข้อมูล วิเคราะห์ประเมินผล และจัดอันดับในครั้งนี้ เหล่านักวิเคราะห์ของ CEOWORLD magazine ได้วิเคราะห์เปรียบเทียบทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบห้า ประเทศ ด้วยปัจจัยต่างๆ เก้า ข้อดังที่ได้กล่าวมาก่อนหน้า ข้อมูลเบื้องต้นสำหรับประเทศต่างๆนั้นจะถูกทำให้เป็นสัดส่วน หนึ่งถึงหนึ่งร้อย และตัวชี้วัดทั้ง เก้า ตัวก็จะถูกถ่วงน้ำหนักให้มีอัตราส่วนคะแนนเท่ากัน โดยบางตัวชี้วัดก็จะถูกแบ่งออกเป็นตัวชี้วัดย่อย สองถึงสาม ตัว ทุกๆปัจจัยจะถูกคิดเป็นอัตราเท่าๆกัน เพื่อแปลงต่อเป็นผลการจัดอันดับทั้งหมด โดยทั้งด้านแหล่งข้อมูลนั้น CEOWORLD magazine ได้รวบรวมคณะผู้เชี่ยวชาญในการประมวลผลคะแนนจากข้อมูล ซึ่งมีแหล่งที่มาของข้อมูลมากมาย เช่น อี ไอ ยู Index World Economic Forum Global Insight The Global Gender Gap Index Gini and Gender Gap Index Transparency International Environmental Performance Index ซี ไอ เอ World Factbook World Bank ยู เอ็น ดี พี Annual Report รวมถึงผลวิจัยของ CEOWORLD magazine เองด้วย จากนั้นกลุ่มนักวิจัยก็จะประมวลผลคะแนนจากแหล่งข้อมูลต่างๆ มาจัดลำดับสุดยอดประเทศทรงอิทธิพลทางวัฒนธรรมของโลก จากนั้นครับท่านผู้ชมครับ บทความก็จะอธิบายถึงหลักการประเมินผลคะแนน วิธีในการเผื่อความเสี่ยงที่จะทำให้ข้อมูลผิดพลาดครับ ซึ่งก็ถือว่าการวิเคราะห์ประเมินผลข้อมูลค่อนข้างละเอียดเลยทีเดียวครับ ทีนี้ครับเราลองมาฟังกันครับว่าทาง CEOWORLD magazine เนี่ยได้อธิบายเกี่ยวกับประเทศไทยไว้อย่างไรครับ โดยทาง CEOWORLD magazine ได้ให้คำนิยามสำหรับประเทศไทยครับว่า ประเทศไทย หากเราพูดถึงประเทศที่มีความร่ำรวยในทางมรดกทางวัฒนธรรม ชื่อแรกๆเลยที่เด้งขึ้นมาในหัวของเราก็คือ ประเทศไทย แม้ว่าประเทศนี้จะขึ้นชื่อมากในเรื่องของชายหาดที่สวยงามระดับโลก วัฒนธรรมอันมีเสน่ห์ และความสนุกสุดเหวี่ยงยามราตรี แต่มรดกของประเทศนี้ก็ยังถือว่าเป็นหนึ่งในด้านความงดงามในทุกๆด้านเลย มีสถานที่อย่างมากมายล้นเหลือทั่วทั้งประเทศ ที่แสดงให้เห็นถึงคุณค่าของวิถีชุมชนที่มีอย่างมั่งคั่ง ความร่ำรวยประเพณีท้องถิ่น และบรรดาร่องรอยเศษเสี้ยววัฒนธรรมอันงามสง่า ซึ่งแผ่กระจายอยู่ทั่วทุกพื้นที่ของประเทศ จากสุโขทัย อยุธยา สู่บ้านเชียง นักท่องเที่ยวต่างก็มุ่งหน้าเดินทางไปยังสถานที่เหล่านี้ เพื่อซึมซับและเรียนรู้ประวัติศาสตร์อันเก่าแก่ยาวนานของประเทศไทย ท่านผู้ชมครับในเว็บไซต์นี้นะครับก็จะมีคำนิยามของประเทศดังเช่นที่ผมอ่านของประเทศไทยเมื่อสักครู่ให้ฟังนะครับก็จะมีเพียงหกประเทศเท่านั้นที่เขาให้คำนิยามสวยหรูเก็บไว้ให้นะครับซึ่งประเทศไทยถือว่าเป็นหนึ่งในประเทศที่ถูกให้ความสำคัญก็เป็นอะไรที่เราน่าชื่นใจมากๆครับในเพจอาเซียนได้นำเอาข้อมูลนี้ไปโพสต์ในเพจแล้วก็มีคอมเมนต์จากชาวอาเซียนไปเม้นต์กันบางส่วนครับเดี๋ยวเราลองไปดูกันครับว่าชาวอาเซียนคอมเมนต์ยังไงรวมถึงมีคนไทยไปให้ความเห็นอย่างไรบ้างครับ โดยความเห็นที่เรายกมานะครับความเห็นแรกเป็นคนไทยครับไปคอมเมนต์เป็นภาษาอังกฤษครับโดยสามารถแปลครับว่า ผมเป็นคนไทยและมีความยินดีมากที่เห็นการจัดอันดับนี้ แต่ผมก็ยังอดสงสัยเกี่ยวกับวิธีการจัดอันดับไม่ได้ ผมตระหนักดีว่าวัฒนธรรมไทยนั้นถือว่าทรงอิทธิพลมากๆในภูมิภาค เห็นได้จากการท่องเที่ยวและอุตสาหกรรมบันเทิง แต่เมื่อเทียบกับจีน จีนนั้นเป็นมหาอำนาจทางวัฒนธรรมของโลกตะวันออก ญี่ปุ่นก็มีวัฒนธรรมเจป๊อปมีอนิเมะ อาหารญี่ปุ่น ซึ่งคุณสามารถพบมันได้ทุกที่ในโลกนี้เลย เป็นต้น ขณะที่เกาหลีก็มีเคป๊อป อะไรต่างๆเหล่านี้ทำให้การจัดอันดับนี้ดูไม่ค่อยน่าเชื่อถือสักเท่าไหร่เลย จากนั้นครับท่านผู้ชมครับก็มีชาวอาเซียนครับมาคอมเมนต์ตอบนะครับในความคิดเห็นนี้นะครับโดยน่าจะเป็นชาวมาเลเซียนะครับเขาได้กล่าวครับว่า คุณควรภูมิใจที่เป็นคนไทยนะครับ คุณตระหนักดีถึงอิทธิพลทางวัฒนธรรมของไทย ทุกๆปี คนมาเลเซียจะต้องไปที่กรุงเทพเพื่อไหว้ขอพรพระพุทธรูปสีหน้า คนมากมายมาแต่งงานกับคนไทย และคนมาเลเซียอย่างพวกเราก็ชอบกินอาหารไทยมากกว่าอาหารจีน อาหารญี่ปุ่น และมากกว่าอาหารเกาหลีอีกด้วย และอีกความคิดเห็นครับ ก็เป็นชาวอาเซียนอีกท่านหนึ่งครับ โดยเขาได้กล่าวครับว่า ประเทศไทยนี่แหละครับ น่ากังขาใดๆเลย วัฒนธรรมของไทยนั้นสามารถสร้างกระแสความนิยมได้อย่างสูง และทำให้อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวขยายตัวอย่างเท่าทวี ด้วยจำนวนนักท่องเที่ยวเฉลี่ยถึง สามสิบ ล้านคนต่อปี ในช่วงก่อนหน้าการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า และคนไทยนั้นมีวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์ของตนเอง ซึ่งนักท่องเที่ยวทุกคนควรเข้าไปสัมผัสด้วยตัวเอง ครับท่านผู้ชมครับทั้งหมดก็คือความคิดเห็นที่เรานำมาฝากกันนะครับ ลืมบอกชื่อเพจนะครับ มาจากเพจอาเซียนสกายไลน์นะครับ เป็นเพจที่ชาวอาเซียนฮิตมากๆเลยในการเข้าไปติดตามข่าวสารต่างๆนะครับ แล้วก็มันอาจจะต้องคัดความคิดเห็นมาเล่าให้ฟัง เพราะว่าความคิดเห็นจำนวนมากก็เป็นความคิดเห็นที่ค่อนข้างที่จะเหมือนชอบอ่ามีความเกรียนใส่กันนิดนึงนะครับ แล้วก็เลือกความคิดเห็นที่สร้างสรรค์มาฝากกันเนาะ แล้วก็รวมถึงบทความที่นำมาก็มาจากเว็บไซต์ต้นทางนะครับของ CEOWORLD magazine ด้วย เดี๋ยวทางผมจะนำเอาลิงก์นะครับบทความนี้มาไว้ใต้วิดีโอเผื่อใครหลายๆท่านอาจจะอยากกดเข้าไปดูครับ ยังมีการนิยามรวมถึงรายละเอียดการจัดอันดับอีกจำนวนหนึ่งนะครับที่สามารถกดเข้าไปดูได้ ที่สำคัญครับข้อมูลที่เราดูเนี่ยเราจะเห็นว่าถ้าเข้าไปดูผลคะแนนจริงๆจะพบว่าคะแนนไม่ได้ต่างกันนะครับ แม้ว่าประเทศไทยจะอยู่อันดับที่ห้านะครับ ญี่ปุ่นอันดับที่เจ็ด แต่ว่าไทยเนี่ยอันดับที่ห้าด้วยคะแนน เก้าสิบสามจุดหกเจ็ด แต่ญี่ปุ่นเนี่ย เก้าสิบสองจุดแปดสี่ นะครับ คะแนนห่างกันนิดเดียวจีนเนี่ยคะแนน เก้าสิบสองจุดเจ็ดเก้า นะครับ เรียกได้ว่ามันก็ สามารถจะแซงขยับเปลี่ยนได้ตลอดเวลาครับ ปีหน้าถ้ามีจัดใหม่ไทยอาจจะดีขึ้นกว่านี้ หรืออาจจะตกลงไปมากกว่านี้ก็ได้ครับ ใดๆก็ตามครับ เมื่อเราเห็นปัจจัยการจัดอันดับแล้วเราจะเห็นว่ามันไม่ใช่แค่ในเรื่องของโบราณสถานวัฒนธรรมประเพณีเท่านั้นนะครับ แต่มันมีเรื่องของการท่องเที่ยว มีเรื่องของอิทธิพลทางวัฒนธรรมที่แผ่ขยายออกไป มีเรื่องของอาหารศิลปะนะครับ มากมายเลยที่รวมกันออกมาเป็นการจัดอันดับประเทศทรงอิทธิพลที่สุดของโลกทางด้านมรดกวัฒนธรรมครับ ท่านผู้ชมครับ ถ้าเกิดว่าชื่นชอบเนื้อหานะครับ กดถูกใจนะครับ กดติดตามแล้วก็กดติดดาวไว้นะครับ เพื่อไม่ให้พลาดเนื้อหาดีๆที่ทางเพจของเราจะทำมาฝากกันเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ขอต้องขอลาทุกท่านไปก่อนครับ สวัสดีครับ